อย่าหัวหา
มันเริ่มวินแล้วนะพอก็
อะไร อะไร
เมื่อไหร่คะไอ้นี่จับวะ
ไป
มาสายอีกแล้วนะเราอะ
พอดีหนูขี้แตกค่ะ
อะไรนะ
หนูขี้แตกค่ะ
ไปยืนขี้ตรงเอ้ยไปยืนตรงนู้นไป
ยิ้มตั้งแต่แรกแล้วพี่
ไปยืนขี้เอ้ยไปยืนรออยู่ตรงนู้นไป พรุ่งนี้สายแล้วนะพรุ่งนี้ อะไรอะทำไมไม่บอก
ยิ้มทำไม
อะไร ลองมาดิ
รถยางรั่วครับ
อะไรนะ
รถ
ตอบพร้อมกันดิ
น้ำมันหมดครับโอ้ยผมก็
<laughs>
รถยางรั่วครับ
อะไรนะ พูดใหม่ดิ
กูตอบเอง ยางรั่วครับ
ล้อไหน
ล้อเล่น
พวกครูก็เล่นเถอะ โอ้หลงนะ
มึงต้องสักระยะ <laughs> ยิ้มเปล่ายิ้มเปล่า
ชอบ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  ชอบชอบชอบเอาเลยเอาเลย
อย่ายิ้มสิ เอากลับมา ตั้งเดี๋ยวไปเบิ่ง
พรุ่งนี้สายแล้วนะพรุ่งนี้ อะไรทำไมไม่บอกก่อน
3 4 action ดูอะไรของเธอ
ดูอะไรของเธอ
เนี่ย เป็นรอยยิ้ม